โอ้ข้างหน้า Xmax อะ ป๊าดสองคันเลยเช้านี้ สีขาวด้วยเนี่ย เอาละคราวนี้ถึงคิวผมแล้วล่ะเอาละ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีเช้าวันศุกร์ฮะ วันศุกร์แห่งชาตินะวันนี้วันนี้ก็เข้ากะเช้าวันที่สองฮะ ออกตัวช้าเนี่ยวันนี้เจ็ดโมงสิบสามนาทีแล้วตอนนี้ เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเก้าองศาเท่าเมื่อวานเลย ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่ายเช่นเคยฮะบรรยากาศการเดินทางไปทำงานของผมไปในวันนี้ ระหว่างทางเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างนะ โอ้รถไฟฟ้า <laughs> ชิวๆชิวๆ ออกตัวช้าวันนี้ต้องรีบหน่อยละ แดดแรงมากครับเช้านี้ โอ้เมื่อวานโคตรร้อนเลยเมื่อวาน เข้าสู่หน้าร้อนปกติโอ้เขาทำความสะอาดทางรถไฟอะ เนี่ยเขาตัดยงตัดหญ้าริมทางรถไฟโอ้สวยงามวะสวยงาม เออน่ามองขึ้นเยอะเลยอะ ดูสะอาดสะอ้านนะ โอ้น้องหมา ไอ้ดำนี่ นั่งรอใครเนาะ บรรยากาศเช้าวันศุกร์ครับวันนี้ วันนี้รถน่าจะเยอะนะ ช่วงเลิกงานนะ ช่วงเช้าก็น่าจะปกติอะ พอๆกับเมื่อวานเลยดูแล้ว ช่วงนี้เด็กนักเรียนปิดเทอมด้วย ก็เลยดู เงียบๆหน่อย อ้าวไหนบอกเด็กนักเรียนปิดเทอม ยังมีนักเรียนไปอีก เอ้ยยังไงวะเนี่ย ขวาโอเค เห็นรถมาอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่า เลี้ยวได้อยู่เลี้ยวได้อยู่ฮะ รถก็อยู่ไกล โอ้น้องซ่ามาแล้วหนึ่งอะ เมื่อวานภารกิจนับน้องซ่านะช่วงไปทำงาน โอ้น้องซ่าเจ็ดคันนะเมื่อวาน เออแต่มีอยู่คันหนึ่งนะที่มันหล่อมากนะ แต่งโทนม่วงอะ แต่คันที่ผม คันที่ผ่านกล้องเนี่ยผม มองไม่เห็นนะแต่ผมมารีกล้องดูเอ้า Forza ตัวหล่อทำไมเรามองไม่เห็นวะเนี่ยโอ้ยโทนม่วงอะสีเดียวกันกับผมเลย แต่เล่นโทนนะจัดล้อม่วง ไฟหน้าทำสีม่วงอะไฟหน้าในโคม มีอะไรอีกน่าจะแต่งโทนม่วงอะเมื่อวานล้อม่วงเลยฮะโอ้โห โคตรหล่อฮะบอกเลย ไม่ได้โฟกัสเลยเมื่อวานอะคือ มันเร็วมากอะ แหมไม่ได้บอก สรรพคุณเลย <laughs> ไม่ได้บอกเลยว่ามันหล่อขนาดไหนฮะ โอ้น้องซ่าน้องซ่า น้องซ่าคันที่สองนะวันนี้ เอ๊แต่มีแต่ตัวเก่านะเช้านี้ ตัวเก่าก็ยังใช้ดีอะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เข้าสู่สภาวะวุ่นวาย เออโอ้โห ไม่แก้สักทีทางรถไฟเนี่ยอยากให้มันเรียบๆกว่านี้หน่อย โอ้ข้างหน้านะมัน Xmax ทุกคน ไฟท้ายที่แสนจะอลังการของเขาอะ โอ้ข้างหน้า Xmax อะ ป๊าดสองคันเลยเช้านี้ สีขาวด้วยเนี่ยอย่างหล่ออะ หล่อไม่พอต้องลั่นด้วยอะ ธรรมดาของ Xmax นะ Xmax ต้องลั่นนะแล้วก็รถเนี่ยต้องแต่งหน่อยโหลดหน่อย ถึงจะหล่อนะงูคันนี้ก็ เสียงก็ใช้ได้ฮะท่อบึ้มๆเลย เฮ้ยเข้าสู่จุดนี้อีกแล้ว จุดนี้ก็ ค่อนข้างจะอันตราย โอ้โหไปไม่ได้เว้ย <laughs> เอาไป เขาจอดให้แล้วก็ไปสิ โบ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 กระบะคันนี้มาจอดทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้โชคดีครับวันนี้ รอไม่นานนะเช้านี้ โอ้นั่นไง Xmax แดงโอ้ Xmax แดงมาออกนี่แล้ว ถือว่าผมช้านะวันนี้ โอ้โหติดรถข้างหน้ารถอะไรเนาะเนี่ย อือหือ ต้องแซงคันหน้าให้ได้ฮะคันหน้าเหมือนจะเป็นรถ เก็บของเก่าหรือเปล่าอุ้ยกลิ่นไหม้อะไรเนี่ย กลิ่นเหมือนไหม้ยางเลยฮะ เฮ้ยรถผมไหม้หรือเปล่าเนี่ยน้องซ่า ได้กลิ่นแปลกๆไม่ได้ฮะต้อง ต้องรีบมองรถตัวเองก่อนนะ แซงได้ไหมเนี่ย โอ้รถตู้มาฮะแซงไม่ได้ฮะ โอ้ยเจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดแล้วทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว อาหารฝรั่งรอคุณอยู่ฮะ ผ่านสองแยกนี้ไปก่อนนะค่อยแซง สองแยกนี้มันมีรถเข้าออกเยอะ นะวุ่นวายไหมวุ่นวายไหมเช้านี้ เอ๊ะคันหน้าเนี่ย skill น่าจะยังน้อยนะของงึกงักงักเนี่ย <laughs> โอ้โหมอไซค์เยอะมากข้างหน้า โอ้นี่ไงติดคันนี้เอง ผมแซงได้แล้ว ฮ่าฮ่า แซงดีกว่านะ คันนี้เขางึกงักงักฮะ โอ้เวฟตัวแรง เอาละเอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ข้างหน้าเป็นแยกฮะต้องระวังนิดหนึ่งฮะ มีรถสวนมา ต้องหลบก่อนนะ เอาละเอาละเอาละ เอาละ เอาละ เอาละนี่กี่เยอะนะ โอ้น้องซ่าอีกแล้ว น้องซ่าคันที่สามนะ ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมอะไรเอียงๆแบบนั้น อ๋อรถเก็บของเก่าอีกแล้ว เฮ้ยกลิ่นไหม้อะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมวันนี้กลิ่นแปลกๆจังวะ กลิ่นเหมือนรถยนต์ที่แบบว่าน้ำมันเครื่องมันน้อยอะเหมือนน้ำมันเครื่องแห้งเขาบอกว่าโอ้ผมรู้ขนาดนั้นเลยนะ เหมือนกลิ่นเครื่องยนต์แบบว่าร้อนจัดนะ กลิ่นแบบนั้นเลยนะ จมูกดีมากครับผมเนี่ย <laughs> จมูกยังก็หมาเลย <laughs> เออ โอ้รถคันเขาจะเลี้ยวนะ เจ็ดโมงยี่สิบสี่แล้วตอนนี้ โอ้น้องซ่าคันที่สี่ฮะ <laughs> จะแซงก็แซงไม่ได้เลยเขามาเขามาเร็วนะดูที่กระจกนะดูที่กระจก เอาละคราวนี้ถึงคิวผมแล้วล่ะเอาละ <laughs> แซงซาเล้งไป ได้เวลาเอาคืนแล้วฮะ แหมมันไม่น่าทันนะ ตอนแรกผมว่าจะแซงไปแล้วแหละเมื่อกี้ เราต้องเอาความชัวร์ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน เอาละข้างหน้าว่างละ ต้องถึงโรงงานก่อนเจ็ดโมงครึ่งฮะ ไม่งั้นนี่ไม่ได้กินข้าวแน่ฮะเช้านี้ แซงหมดฮะไม่สนลูกใครฮะ <laughs> รถมันแรงก็ได้เปรียบตรงนี้เลยฮะเวลาแซงเนี่ยมัน มันไม่ต้องลุ้นทุกคน มันเด็ดขาดดีฮะ ต้องจัดท่อหมกหน่อยแล้วฮะ ท่อแต่งนี่ก็บอกว่ามันโล่งไปนะ เวลาออกตัวอย่างเงี้ย ถ้ารถไม่แรงพอเนี่ยถ้ารถไม่ได้ทำชุดข้างมาเนี่ยมัน เขาเรียกอะไรมันอืดทุกคนเวลาเร่งแซงเนี่ยมัน มันไม่ได้อะ เหมือนท่อมันโล่งไปฮะ เจ็ดโมงยี่สิบหกอะอีกสี่นาที ก็ ถือว่าโอเคอยู่ ออกตัวช้าแต่ว่าทำเวลาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอะถือว่าดีถือว่าดี แดดเช้านี้นี่รุนแรงมากทุกคนโอ้โห ย้อนแสงกันตอนนี้ โอ้ Xmax แล้วฮะผู้สาวผู้สาว Xmax ตัวใหม่นะ โอ้บรรยากาศเช้านี้มอไซค์เยอะมาก โอ้มีแต่มอไซค์เลยกันนะ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใกล้จะถึงที่ทำงานผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ